คำพูดสุดท้ายของสตีฟ จ็อบส์ก่อนจากไป สตีฟ จ็อบส์เสียชีวิตลงในขณะที่เป็นมหาเศรษฐีด้วยทรัพย์สินที่มีมูลค่าถึง 7,000 ล้านเหรียญหรือประมาณ 200,000 กว่าล้านบาทเลยค่ะ โดยอายุเพียง 56 ปี เป็นโรคมะเร็งตับ และนี่คือคำพูดสุดท้ายของเขา ในสายตาของคนอื่น ชีวิตผมเนี่ยเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างเยี่ยมยอด แต่นอกเหนือจากเรื่องงานแล้ว ผมมีความสนุกสนานน้อยมากในที่สุดแล้วความร่ำรวยก็เป็นเพียงแค่ความจริงในชีวิตเพียงรูปแบบเดียวที่ผมมี ในตอนนี้ผมนอนอยู่บนเตียง ป่วยและระลึกถึงชีวิตที่ผ่านมาทั้งหมด ผมตระหนักได้ว่าชื่อเสียงเงินทองที่ผมมีมันไม่ได้มีค่าอะไรใดๆเลยกับผม ในตอนที่ผมใกล้ถึงวาระสุดท้ายของชีวิต คุณอาจจะจ้างใครมาขับรถให้คุณนั่งได้อาจจะจ้างใครสักคนมาทำเงินให้กับคุณได้ แต่คุณไม่สามารถเช่าใครสักคนมาแบกรับโรคภัยที่เกิดขึ้นกับคุณได้เลย เราอาจจะหาวัตถุสิ่งของทั้งหลาย แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถหามาได้ เมื่อเราสูญเสียมันไป นั่นก็คือชีวิตของเรา ดูแลตัวเองให้ดี และชื่นชมยินดีกับผู้อื่น เมื่อเรามีอายุมากขึ้น เราจะฉลาดปราดเปรื่องขึ้น และเราจะค่อยๆระลึกได้ว่า นาฬิกาต่อให้เป็นนาฬิกาหลักพันหรือหลักแสน ต่างก็บอกเวลาเหมือนกัน ไม่ว่าจะถือกระเป๋าหลัก 3,000 หรือ 300,000 จำนวนเงินในกระเป๋าสตางค์ก็ยังมีค่าเท่าเดิม ไม่ว่าเราจะขับรถคันละ 500,000 หรือจะขับรถคันละ 5 ล้าน ถนนและระยะทางก็ยังเท่าเดิม เราไปถึงจุดหมายปลายทางเดียวกันได้ ถ้าเราดื่มไวน์ขวดละ 9,000 หรือเราดื่มไวน์ขวดละ 300 บาท เมาแล้วก็เดินท่าเดียวกันอยู่ดี ถ้าบ้านเราอยู่ขนาด 300 ตารางเมตร กับ 3,000 ตารางเมตร ยังไงเราก็เหงาเหมือนเหมือนกัน ความสุขจากภายในไม่ได้มาจากสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน First Class หรือชั้นประหยัด ถ้าเครื่องบินตก เราก็ตกด้วยกันทั้งลำ ดังนั้นผมจึงหวังว่าคุณจะเข้าใจ เมื่อคุณมีเพื่อนหรือใครสักคนเอาไว้พูดคุยด้วย นั่นคือความสุขที่แท้จริง สุดท้ายนี้ ผมอยากจะบอกคุณว่า หมอที่ดีที่สุดมี 6 อย่างในโลก 1. แสงอาทิตย์ 2. การพักผ่อน 3. การออกกำลังกาย 4. การควบคุมอาหาร 5. ความมั่นใจในตัวเอง 6. เพื่อนฝูงที่ดี จงรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ให้ดีในทุกช่วงของชีวิต และมีความสุขกับชีวิตที่มีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงไหนของชีวิตตอนนี้ เมื่อกาลเวลาผ่าน เราจะต้องเผชิญหน้ากับวันที่ม่านแห่งชีวิตของเราได้ปิดลง ทนุถนอมความรักที่มีต่อครอบครัว ความรักที่มีต่อคู่สมรส ความรักที่มีต่อมวลมิตรไว้ ดูแลตัวเองให้ดี ชื่นชมและยินดีกับผู้อื่น สตีฟ จ็อบส์